จากกรณีนักแสดงตลกชื่อดังคุณอ่าง เถิดเทิงค่ะที่ตอนนี้มีชีวิตลำบากถึงขั้นต้องเปิดรับบริจาคเงินแล้วนะคะเนื่องจากเจอสถานการณ์โควิด -19 ค่ะทำให้เจอผลกระทบขาดรายได้แม้เงินจะกินมาม่าสักห่อเนี่ยยังไม่มีเลยจนกลายเป็นที่วิพากษ์วิจารณ์นะคะบ้างก็สงสัยว่าแล้วเงินตอนทำงานช่วงที่ดังๆเนี่ยหายไปไหนหมด คุณอ่างบอกค่ะว่าเงินทั้งหมดให้ภรรยาเก่าเป็นคนเก็บและตอนที่เลิกกันเนี่ยก็ยกทุกอย่างให้ภรรยาไปหมดเลย ล่าสุดนะคะด้านภรรยาเก่าก็ได้ออกมาเปิดเผยว่าเคยคบหากับตลกชื่อดังจริงประมาณ 7 ปีตอนนั้นคุณอ่างดังมากค่ะได้ค่าตัววันละ 30,000 บาท แต่ว่าฝ่ายชายนั้นฟุ่มเฟือยนะคะไม่เก็บเงินติดอบายมุขห้ามก็ไม่ฟังจนต้องเลิกยืนยันด้วยว่าไม่ได้เอาสมบัติของฝ่ายชายมาใช้สมบัติของเขามีรถยนต์คันเก่าๆแต่ก็ขายไปแล้วได้เงินไม่กี่บาทเขาได้เงินมาเอามาให้เราจริงแต่เขาก็ดึงกลับไปใช้หมดและเขาจะมีคำพูดแรงๆกับเราว่ามันเป็นน้ำพักน้ำแรงของเขา ยอมรับนะคะว่ารู้สึกน้อยใจที่เห็นฝ่ายชายพูดไปแบบนั้นทั้งที่ไม่ใช่เรื่องจริง โดนใส่ร้ายมา3 ครั้งแต่ไม่อยากออกมาพูดแต่ว่าครั้งนี้ขอออกมาปกป้องตัวเองแต่ก็ไม่คิดถือโทษโกรธเห็นใจที่ร่างกายเป็นแบบนี้และที่สำคัญก็มีลูกด้วยกันด้วยค่ะ
ด้านลูกชายก็น้อยใจพ่อนะไม่เคยมาหาหรือส่งเสีย เจอครั้งสุดท้ายเนี่ยเมื่อตอนป.4 เคยโทรไปหานะแต่ภรรยาใหม่รับสาย แล้วก็ไม่เคยได้ยินเสียงพ่อเลย หลังจากที่ภรรยาเก่าออกมาให้ข่าวแบบนั้นครับด้านคุณอ่าง เถิดเทิงเนี่ยก็ได้ชี้แจง แล้วก็ยืนยันอีกครั้งว่าเงินเดือนละ 300,000 บาทจากการเล่นตลกและภาพยนตร์ในช่วงนั้นเนี่ย ด้วยความที่ตัวเองอ่านหนังสือไม่ออกเลยมีภรรยาเก่าเนี่ยมาจัดการดูแลให้ในช่วง 7 ปีแล้วก็ไม่รู้เงินกี่ล้านนะตอนเลิกกันยกทุกอย่างให้ภรรยาเก่า ตัวเองเนี่ยไม่ได้เอาอะไรมาเลยนะเพราะตัวเองก็รักลูกชายส่วนเรื่องติดพริตตี้และการพนันยอมรับเมื่อก่อนเล่นจริงแต่ก็ไม่ได้เยอะที่เข้าบ่อนนะเพราะว่ามีคนให้ไปด้วยเพราะเขาคิดว่าเราเนี่ยเหมือนเป็นตัวนำโชคเลยให้ไปยืนข้างๆไปช่วยเสริมโชคให้เราก็จะได้เงินประมาณ 2,000 ถึง 3,000 บาทครับ
ขอขอบคุณที่ติดตามรายการ Entertainment Day นะครับ ทางช่อง TrueInsideHD เรายังมีคลิปดีๆแบบนี้อีกมากมายครับ ฝากกด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งกันด้วยแหละครับ รวมถึงติดตามสดๆ ก็ได้เหมือนกันที่ Facebook Fanpage ของ TrueInsideHD และเราก็ยังมีโซเชียลมีเดียอีกหลากหลายช่องทางฮะสามารถคลิกได้ที่ลิงก์ใต้วิดีโอนี้ได้เลยครับ